น้อง อันนี้โลเท่าไหร่
รวมซี้นโลแสนห้า รวม
โลละแสนห้าเนาะ
โดย
รวมเลยแม่นบ่
รวมทะเลละแสนเจ็ด
มาแล้วครับพี่น้องครับ น้องสาวคนสวยของข่อย มุกดาครับ มุกดามาฮอดแล้วเด้อครับ พี่น้องชวนเพิ่นมากินข้าวมื้อนี้ ว่าง่ายๆว่ามื้อนี้เป็นหยังคือลุงปีเตอร์ก็ได้มาชวนน้องมากินข้าว มีผู้บ่าวจากฝั่งไทยครับ เพิ่นฮักแพงน้องสาวเพิ่นว่า เดี๋ยวอ้ายพาเพิ่นไปกินข้าวเลยเด้อว่าซั่นว่า นางเอกมิวสิกก็มาเด้อครับ มื้อนี้ฮะบ่ได้แต่มาแต่ดวงปีเด้อ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับลุงปีเตอร์เลาะเซาะแซบครับ วันนี้ครับเป็นคลิปพิเศษนะครับเด้อที่ลุงปีเตอร์ได้มาท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ซึ่งมาตามคำร้องนะครับของ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับบ่าวเต้ครับบ่าวเต้หนุ่มเจ้าของสวนเจ้าของไร่นะครับ ที่หลงมักสาวฝั่งสปปลาวครับพี่น้องครับเพิ่นมักอยู่ผู้หนึ่งครับ เดี๋ยวเจ้าหน่อยกสิมาลุงปีเตอร์ได้ส่งข้อความไปเซิร์ชแล้วนะครับ มีน้องดวงปีแต่ก็น้องมุกดานะครับ แต่จักเพิ่นสิมักผู้ใดนะครับ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยสนับสนุนค่าเดินทางแล้วก็ค่าอาหารนะครับ มอบให้กับน้องๆนะครับ ที่จะพาไปน้องไปทานอาหาร พาน้องไปดูของอะไรที่จำเป็นต้องใช้นะครับว่าซั่นว่านะครับ เพิ่นก็ได้มอบเงินมาจำนวนหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเต้เด้อเดี๋ยวพี่เตอร์สิพาน้องดวงปีนะครับ กับน้องมุกดามากินซี้นดาดร้านนี้ครับ น้องมุกดาเพิ่นเลือกแล้วนะครับ ว่าเพิ่นอยากกินร้านอิหยังนี่ร้านหยังฝน
โตชิ
ร้านโตชินะครับ โตชินะโตชินะพี่น้องนะ เป็นโตชิซี้นดาดสาขาสองนะครับ สาขาตลาดหน้าโบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าน้องเพิ่นมาจะหน่อยครับถ้าน้องเพิ่นมาเดี๋ยวเราจะได้คุยกันกับเพิ่นว่าจังไดนะครับไปนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศในร้านโตชินะครับ โตชินะเป็นร้านซี้นดาดนะครับ คนหลายด้วยครับร้านนี้นะคนหลายขนาดนี้ครับ บรรยากาศนะครับ ที่นั่งสะดวกสบายครับ เป็นร้านซี้นดาดเนาะมีที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบายเลยนะครับนี่นี่ครับ
โตซิ
สบายดี อันนี้ห้านอย่างนะ
ร้านโตซิ
โตซิ
โดย
อืมเป็นห้านซี้นดาด เปิดจักโมงเข้าจักโมง
สะ โอ๊ย สามโมงฮอดสิบเอ็ดโมง
สามโมงสองสามโมงแรงเนี่ยบ่
โดย
สามโมงแรงเข้าสิบเอ็ดโมงกลางคืนบ่
โดย แล้วแต่แขก
โอเค เป็นห้านบุฟเฟ่ต์บ่
บ่เป็นโล
ฮะ
เป็นโล
เป็นโล โอ้สั่งกิโลเอากันบ่เข้าไปตักตักตักมาแล้วก็สั่งกิโล อ๋อซี้นอยู่ทางคุณบ่พาพาไปเบิ่งเนี่ย นี่ครับ ร้านซี้นดาดเพิ่นก็สิมีให้เราเลือกหลากหลายเนาะครับเนาะ เลือกแล้วก็ใช้ถาดนี้ครับไปชั่งน้ำหนักครับพี่น้อง นี่ครับผู้สาวเพิ่นก็มาเลือกเอาคือกันครับพี่น้องเอ้ย เกี๊ยวหมู โอ้ ของกินหลายขนาดเด้อครับเด้อ พู้นครับเพิ่น เพิ่นเอาไปกะถาดหนึ่งบักใหญ่ใหญ่คือกันครับ ตักแล้วก็เอามาชั่ง ยังบ่พอโล น้อง อันนี้โลเท่าใด
รวมซี้นโลแสนห้า รวมทะ
โลละแสนห้าเนาะ รวมเลยแม่นบ่
รวมทะเลละแสนเจ็ดเอาแต่ทะเลละ
โอ้คัน คันมีทะเลนำนี่แสนเจ็ด คันซี้นซื่อซื่อนี่แสนห้า อ๋อ เปิดจักโมงฮอดจักโมงนะ
เปิดสิบสองโมงตอนสวยกับฮอดสิบสองโมงตอนแลง
อ้าวเตรียมแล้วเอาหาเดียวเข้าเลย
ฮะ เอาเลยแม่เว้าเลยแม่
เอออ่าซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อเลยว่าซั่นแล้ววะ <laughs> บ่เห็นบ่ต้องเว้าหยังหลายความ
แล้วแล้วเพิ่น
ตัวเจ็ดเอ
เออ
รวมโลหนึ่งเจ็ดเอ
เว้าได้ไหมเว้าได้ไหมตัวเจ็ดเอเอาดัก
เจ็ดขีด
ไปบ่ผิดเนาะ
เพิ่นเว้าไทยเดะครับ แสดงเป็นคนไทยเดะนี่ เพิ่นเป็นคนไทยเด้อครับเด้อนี่ บ่แม่นคนลาวเราเด้อ เออ
<laughs>
สาวไทยครับ สาวไทยมากินซี้นดาด
คนลาวเนี่ย
นี่ครับ อืม
คนลาว
คนลาวร้อยเปอร์เซ็นต์
ชื่อคนลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ชื่อชื่อตาล
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โดย โดย โดย
ชื่อแต่ห้า
มีถาดให้นะครับเด้อ มีผัก มีเครื่องจิ้มนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือมาจักคนก็ชั่งน้ำหนักเลยครับจักคนก็ได้
นิวนี่ชื่อนิวสาวนิวค่ะ
สิมาสิบคนก็ได้ครับ แต่ว่าคิดจากน้ำหนักของอาหารเด้อครับเด้อนี่ มาแล้วครับพี่น้องครับ น้องสาวคนสวยของข้อย ดีปวงครับดีปวง
สบายดี
ดวงปี หากะมาฮอดนี่เดี๋ยวนี้ฮะ
โดยหาก็มาค่าเวียก
ป้าเพิ่นคาเวียก
แม่นเดี๋ยวแม่โทรมาเลย ฮัลโหล ค่ะเออเออบ่ได้เด้อค่ะก็มาฮอด
มุกดาครับ มุกดามาฮอดแล้วเด้อครับ พี่น้องชวนเพิ่นมากินข้าวมื้อนี้
จะได้เฮาก็
เว้าง่ายง่ายว่ามื้อนี้เป็นหยังคือลุงปีเตอร์คือได้มาชวนน้องมากินข้าว
โอ้ยอย่าเลย
มีผู้บ่าวจากฝั่งไทยครับ เพิ่นฮักแพงน้องสาวเพิ่นว่า เดี๋ยวอ้ายพาเพิ่นไปกินข้าวเลยเด้อว่าซั้นว่า อืม เดี๋ยวผมสิดูแลให้ดอกเพิ่นว่า ก็เลยพามาครับพี่น้องเอ้ย น้องเต้นะครับ น้องเต้จากประเทศไทยนะครับ จักเพิ่นอยู่ไสดอก เพิ่นอยู่ไร่อยู่สวนเพิ่นว่านะ อ่า มุกดายังบ่เคยเห็นหน้าดอกเนาะแม่นบ่มุกดา
ยังบ่เห็นหน้าจักเทื่อ
อืม ยังบ่ทันเห็นหน้ากัน ยังบ่ได้เคยเจอกันดอกครับ เจอกันแต่ในรูปในเฟซนี่แหละ ใน YouTube ลุงปีเตอร์นี่แหละ แต่มื้อนี้ก็มา มุกดาก็เปิดใจอยู่แล้ววะ
โดย
บ่
เปิด
เปิดเนาะ
โดย
แท้เดะ
โดย
เลาว่าเลาเป็นคนไร่ คนไร่คนสวนเดะ มุกดาสิรับเลาได้อยู่บ่เลาฮะ
รับได้
รับได้เนาะ
โดย
เออ ไป เดี๋ยวลมกันไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะ
โดย
มามากินข้าวมา มื้อนี้พาเพิ่นมากินซี้นดาดครับพี่น้องเอ้ย ร้านโตอิ เตออิ โตซิบ่
ฮานตุสิ
ร้าน โตซิ
ตุสิสิได้
ซี้นดาด นี่ครับเพิ่นเอารถจักรมา ไกลเด้ครับเฮือนเพิ่นนะ เฮือนของน้องมุกดากับน้องดวงปีฮะไกลเติบ เบิ่งนี่ดวงปีเพิ่นมานี่ เกิบก็จะแม่นใหญ่พู้นพี่น้องเอ้ยพู้นดวงปีก็ได้พู้น
บ่
โอ้คักขนาด
ค่าเวียกมื้อนี้ค่ะบ่ได้เซาเลย
อืม นี่ครับมุกดา ไป เข้าไปข้างใน เชิญเชิญเข้าไปทางพุ่นเลย เออ ไปโต๊ะนี้แหละ กินนำกันนี่แหละ มีหลายคนมามื้อนี้ นางเอกมิวสิกก็มาครับ น้องเทพครับพี่น้องครับ น้องเทพก็มากินข้าวนำมื้อนี้
เทปก็มา
เออ น้องเทพก็มานำ แล้วก็มีอ้ายชายครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นสิเบิ่งแยงเฮามื้อนี้
สบายดี
สวัสดีครับ
พี่เอกคนเดินทางแล้วก็คนหลงทางนะครับเด้อเพจเพิ่นนะ
สบายดี
บ่าวเดชนครพนมครับ
สุขสบายดีพี่น้องบ่าวเดชนครพนมครับ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องฝนค่ะ
น้องฝนคนสวย นี่ครับซี้นดาดเฮามาพี่น้องมากิน
เฮ้ยหม้อระเบิด
ว้าย ซี้นดาดซี้นดาดพี่น้องมื้อนี้เต็มพิกัดเลย
เออทางคุณละ
หากนมามื้อนี้บ่
โอ้ยมาหลายมือแล้วเลย เชิญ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 
บ่ได้ไปท่าบันทองบ่
โอ้ย
ไปมาแล้วฮะ นางเอกงามเนาะนางเอกงามแท้
น้องมุกดานี่ฮะ
ไปแล้ว บ่ได้ยังเสียงดังครับ
นี่ครับน้องน้องมุกดาเด้อ อืมสิมากินข้าวนำมื้อนี้ มุกดามื้อนี้ไปไสมามื้อนี้เอ้า
มื้อนี้ไปทางสวนมา
ไปทางสวน อันวันธรรมดานี่เฮ็ดเฮ็ดร้านอยู่เฮ็ดงานอยู่ร้านไหนนะ
อยู่ร้านอาเหวิน
ร้านอาเวย
อาเหวิน
อาเหวิน
แม่น
ขายโทรศัพท์
แม่น
เออเฮ็ดวันหยังกับฮอดวันหยัง
เอ่อ เฮ็ดแล้ววันจันทร์ วันพุธหาวันอาทิตย์
อือฮึ
พักวันอังคาร
พักวันอังคาร
แม่น
มื้อพักอันนี้ก็บ่ได้หยุดละ
แม่น
ไปเฮ็ดสวน
ขายมื้อนั้นไอ้ไป
โอ้ ยเนาะเออ
ไอ้ไปลินเงิน
ฮะกินข้าวซะก่อนจั่งคุยกันไปเรื่อยๆเฮา
แต่ว่า
เออไอ้เต้เอ้ยนี่เด้อ
ไปตอนที่เขาจะบ่ได้ขายของ
มื้อนี้ก็มี
เขาจะเปิดวัน
น้องชายนะครับ
วันศุกร์กับวัน
ถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่นะ ผมเฮ็ดให้ทุกคนครับที่
เฮาของบ่ได้ไปนะช่วงนี้ไปเฮ็ดเวียก
มีความจริงใจนะครับไผจริงใจไผจริงจังไผเอาจริง
เฮ็ดเวียกอยู่แต่ละแขวง
ผมก็ทุ่มเทให้เต็มที่คือกันนะครับเด้อ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายที่ผมสิข้ามมาได้นะครับ เออน้องเต้เพิ่นก็สนับสนุนการเดินทางเข้ามาในมื้อนี้ เพื่อมาหาน้องมุกดาเพิ่นบอกว่า รักจริงนะพี่เต๋อว่าซั่นว่าเพิ่นเว้านะ ทั้งๆที่ยังบ่ได้เคยพ้อกันเด้ อืมเลยฮ้องดวงปีมากินข้าวนำ
โดย
อืม ดวงปีก็จักสิไปหาไปถ่ายคลิปอยู่ไสมื้อนี้ เออยากแต่เวียกเพิ่นนะช่วงนี้ฮะ
นั่นแหละยากเวียกหลายเวียกหลายเลยช่วงนี้
อืม
อยากเรียกอย่าง
เอามุกดาหันหน้ามาเด้
ค่ะ
เออ นางเอกมิวสิกก็มาเด้อครับ มื้อนี้ฮะบ่ได้แต่มาแต่ดวงปีเด้อ น้องเทพคนงามก็มา นางฟ้าทั้งหลังผมก็มาเด้อ เออมื้อนี้มีแต่นางเอกนะครับ มานำกันเมิดพี่น้องเอ้ย
ผู้จัดการ
ผู้จัดการส่วนตัวนะครับ มาดูแลกันเบิ่งแยงกันมื้อนี้เอ้างาม มีแต่คนงามๆครับมานั่งกินข้าวมื้อนี้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย
แต่งงานข้ามป่า
อืม กำลังพากันกินแซ่บกินนัวกันอยู่เด้อ ตอนนี้ก็ได้
มาจนวันนี้ก็ยังบ่เลิก
เห็นว่าก็ได้ มื้อนี้เป็นมื้อ
บ่ลา
ชีสนะฮะ ขออนุญาตกิน
โอ้จอยกินหลายเลย
ให้อร่อยอร่อยนะครับ
ยันติด
ไผจ้อยกินหลาย
เจ๊
จ้อย กินหลายว่ามื้อนี้ฮะ มื้อชีสบ่ วันชีสบ่ เนาะ ยังไงก็เพิ่มพลังหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นนางเอกตลอดกาลแล้วนะครับ ตอนนี้น้องสาวลุงปีเตอร์ก็งามเหมือนเดิมครับ จะกินหลายเราก็งามคือเก่าเราละ อืม เราจ่อย
พรุ่งนี้ค่อยลด
นะครับ อันนี้ดิ น้องทางฝั่งนี้ก็ เออ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
เอา
โดย
อัน
มากินอีกเนาะแซ่บเนาะ
อันนั้นอันอันนี้เนี่ยก็
โดย
ดีปวงดวงปี โอ้ย เป็นไรดวงปีแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
ขอบใจเด้อที่มาเลี้ยงมื้อนี้
แหนมเนืองว่า
โดย โดยขอบใจเต้เด้อ
โดย
ซื้อให้แม่เฒ่าเด้อ
เพิ่น
ซื้อให้แม่เด้อ
ให้ส่วนน้องๆมากินข้าวมื้อนี้
บ่แม่นว่าซื้อให้ซื้อให้อันนี้ก็มันไม่ซื้อให้จ้อย
อยากอาย อยากอาย อยากอายอืม
เอาเอกซื้อมาให้เอกจะได้ดีใจดีเจ
เจ้ฝนเป็นไงเจ้ฝนเฮา
ยิ้ม
ยิ้ม เบิดพี่น้องเอ้ยยังแต่กระทะเหล็ก
ว่าซื้ออันอย่าง
คันคันบ่ค่าอยากอายนี่บ่มายำเล่นเลยได้นี่
ปิ้งแบ้มัน
อันนั้นเรา
ยิ้มคือเก่าเพิ่นนี่ก็ได้บ่มีหยังนะครับ เอาพี่น้องมีโอกาสก็แวะมากินเด้อครับเด้อ เนื้อย่างร้านนี้ก็ได้ เฮาได้เอารายละเอียดของร้านให้เบิ่งแล้วนะครับ โดยประมาณ โดยประมาณนะ ราคาถือว่าบ่แพงนะครับ กิโลละ
เป็ดปิ้นหรืองัวปิ้น
หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบเนาะ
มักกินอยู่
คันเป็นปลาหมึก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบ่
กินเป็นโต๊ะ
อืม คันปลาหมึกคันทะเลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คันเป็นเนื้อธรรมดาเนื้อหมูนี่นะครับ เป็นเนื้ออย่างอื่นก็ประมาณ
อยู่อั่น
แสนกับห้าหมื่นกีบนะครับ
ตลาดก็ได้เริ่มได้
แสนหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาท เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ
คือไปกินอยู่อยู่ตลาดเนี่ยยากนะ
คือสองร้อยนะครับพี่น้อง สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทนะครับ ต่อกิโล ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ โลหนึ่งเนาะ โลสองร้อยกว่าบาท เอามาเนี่ยประมาณสามถึงสี่โลนะครับ กินนำกันสี่ห้าหกเจ็ดคนนี่แหละ อืม หก
สามสิบหกโล
เจ็ด แปด แปดคน กินแปดคนนะครับ เทพกินหลายกว่าหมู่เด้อ อืม รองลงมาดวงปี
แม่น
กินบ่ได้เซาปากเซาดังพี่น้องเอ้ย อืม ส่วนมุกดานี่กินหน่อยเดียวดอก อืม ย่ำไปเรื่อยๆแล้วฮะ
แม่น
ฮะ มีความสุขหลายๆครับทุกคน เบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วก็กลืนน้ำลายไปนำเด้อ เห็นว่าก็ได้ ซี้นดาดของห้องอะ ซี้นดาด ดาดๆเลยครับ จวดๆเลย น้องเทพเราบริโภคแต่กุ้งเด้อเรา อืม เออ สาวเทพคนงาม
มาเด้อ
นะครับ ตอนนี้ติดตามเราได้เลยครับ ด้วยผลงานเรากำลังโด่งดังในช่อง YouTube นะครับ ของไอเอกพลมนตการ บ่ เอกพลมนตการแล้ววะ
เอกพลมนตการ
ผลงานเพลง
ฮักน้องคือเก่า
ฮักน้องคือเก่า
สาวท่าแขก
สาวท่าแขกขี้ตัวสิบ่
สาวไทยแขก สอง
บ่
สาวท่าสาวท่าแขกตัวเข้าใจไหม
<laughs> เวอร์ชันสองครับพี่น้อง เด้อ ฮะ ม่วนๆหลายๆ
โหเป็น
เอาล่ะครับพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เรากินกันแบบมุ่นมี่ปีห้ำเบิดครับ แซ่บนัวน้องๆก็มาดูแลเบิ่งแยงตอนสุดท้าย และสองสาวนี่กำลังสิเมือปิดไฟเนี่ย
เอาไม่ใช่บ่
เออ อัดไฟจักหน่อย มุกดาและดวงปี
โดย
ต้องเดินทางกลับเนาะ บ้านเหล่างัว
แม่
ประมาณจักหลักจากนี้ไป
ประมาณหกเจ็ดลัก
หกเจ็ดหลักพู้นน่ะโอ้
แม่
ไกลเติบเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
มีโอกาสเจอกันใหม่ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่น
โดย
เอาจั่งซี้ มื้ออื่นเดี๋ยวอ้ายสิแวะหาอยู่ร้านโทรศัพท์เด้อ ไปได้อยู่แม่นบ่ เขาบ่ได้ว่าหยังเนาะ
ไปได้อยู่ โดย
อาจสิมีของไปฝากจักเล็กจักน้อยเด้อ
โดย
เออ พอได้เอาไปไว้ใช้กินใช้เรือนอยู่เรือนหั้นนะ ให้ฝากดวงปีนำเด้อ
โดย
โอเค มื้ออื่นเจอกัน
โดยบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยขับ
บ๊ายบาย
บายขอบใจเด้อ
รถดีๆเด้ อ
ขอบใจเด้อ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
บาย
บ๊ายบาย สบายดี
อ่ะหนึ่งสองสามยิ้ม
เราใส่เราใส่
ไปละเมือละพี่น้องเอ้ย โอ้ ไกลเติบเลยครับพุ่นน่ะ น้องเทพแน่ พ่อใหญ่เอกแน่ ดวงปี เมือละครับ